อัพสกิลจากห้องที่ดูธรรมดาธรรมดา กลับกลายเป็นห้องที่ดูหรูหรา กว้าง และมีมิติมากขึ้น สร้างความรู้สึกโล่ง โปร่ง สบาย และยังช่วยเพิ่มความดูดีมีสไตล์ให้กับบ้านและคอนโดได้อย่างลงตัว รูปแบบงานกระจกมีให้เลือกหลากหลายมาก ทั้งกระจกแต่งตัว กระจกเงา กระจกเล่นดีไซน์ ลาย diamond หรือแบบจิ๊กซอว์ กระจกพ่นทราย ลายกราฟิก หรือลายหกเหลี่ยม และวันนี้เราจะมาบอก 4 ขั้นตอนการกรุกระจก ที่จะทำให้ห้องของคุณได้ทั้งความสวย และความแข็งแรงกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเทคนิคเฉพาะของ Condo Solution เท่านั้นค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เลือกดีไซน์กระจกที่ต้องการ แล้วนำขนาดมาคำนวณราคา เพื่อให้ลูกค้าสามารถรู้งบประมาณได้ทันที ขั้นตอนที่ 2 เป็นขั้นตอนของการติดตั้ง เราจะมีการติดไม้ Backing ความหนา 6 มิลลิเมตรให้กับผนังห้องลูกค้าก่อน เพื่อแก้ปัญหาผนังไม่ได้แนวดิ่ง ผนังล้ม และช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น เรื่องเสริมความแข็งแรงในการติดตั้ง ได้ดีกว่าการติดตั้งกระจกโดยตรงที่ผนัง ซึ่งตรงนี้เป็นเทคนิคเฉพาะของทางเราเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ติดตั้งกระจก เมื่อไม้ Backing ยึดติดกับผนังดีแล้ว ทางเราจะนำกระจกที่ได้เตรียมไว้มาติดทับลงไปเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้าย คือการเก็บงาน เช็คความเรียบร้อย และทำความสะอาดกระจกให้ใสปิ๊ง เพียงเท่านี้ห้องของคุณก็สวยงาม น่าอยู่ขึ้นเป็นกองเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ งานกรุกระจกของเราที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงาม เรายังคำนึงถึงความแข็งแรงทนทานในการใช้งานอีกด้วย นอกจากนี้แอบกระซิบด้วยค่ะ เรามีรับประกันหลังการใช้งานเรื่องความติดตั้งคงทนถึง 5 ปี และรับประกันเนื้อกระจกถึง 6 เดือนค่ะ กรุกระจกกับเราทั้งง่ายทั้งสวย แอบบอกอีกนิดค่ะ เราติดตั้งกระจกพร้อมกับทีม Built-in Furniture ลูกค้าจะได้ไม่ต้องยุ่งยากในการวางแผน จัดการนัดหมายหลายทีมเลยค่ะ เราบริการวางแผนให้หมดทุกขั้นตอนค่ะ และถ้าลูกค้าสนใจงานกรุกระจกของเรา สามารถติดต่อได้ที่แผนก Condo Solution ที่ SB Design Square ทุกสาขาเลยค่ะ